Psychedelic party es buena sensación. Psychedelic party.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวในกรณีที่เราซื้อเครื่อง iPhone ที่เป็น Refurbished นะครับ หรือเครื่องที่เหมือนกับว่ามีการใช้งานแล้วก็ถูกการปรับปรุงแก้ไขมาแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมซื้อ iPhone ทั้ง iPhone เจ็ด และ iPhone แปด นะครับ พบว่าเครื่อง Refurbished คือจริงๆแล้วเนี่ยผมใช้เครื่องนี้มาก็ประมาณสัก สอง ปีได้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ปกติพอสมควรเลยนะครับ ก็คือไม่มีปัญหาอะไร แต่ทีนี้คราวนี้เนี่ยแบตเริ่มเสื่อม พอแบตเสื่อมปุ๊บนะครับ เราก็ จะไปหาร้านที่ทำการเปลี่ยนแบต ตอนแรกเลยเนี่ยผมก็ทนชาร์จไปอะไรไป ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ ชาร์จบ่อยหน่อยนะครับ ก็พยายามทนใช้ไป แต่ทีนี้ มีปัญหาก็คือว่าจอเริ่มแตกนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเล็กนะครับ เขาก็เขวี้ยงโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างนะครับ พอเขาเขวี้ยงโทรศัพท์เนี่ยก็จะทำให้ตัวจอเนี่ยมีรอยร้าวนะครับ ผมก็เลยไปเปลี่ยนจอ นะครับ เป็นจออันนี้ครับ ไปหาร้านเปลี่ยนนะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะทำให้มองเห็นหรือไม่นะครับ มันจะมีการแตกอยู่ตรงมุมจอนะครับ ทีนี้ตอนไปเปลี่ยนเนี่ยถึงบางอ้อว่าเครื่อง Refurbish จริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีกระบวนการในการจัดทำการซ่อมหรือการแก้ไขปัญหาได้ดีพอนะครับ เพราะว่า พอเวลาเราแกะเครื่องนะครับสิ่งที่พบเลยนะครับ ช่างบอกกับผมบอกว่าตอนแกะเครื่องเปลี่ยนถ่านเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกกับผมกังวลว่าเอ๊ะถ่านเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยไม่อยากใช้ถ่านจีน ทางร้านก็เลยบอกว่าพี่ถ่านของพี่เนี่ยข้างในเครื่องเนี่ยก็เป็นถ่านจีนนะครับ ไม่ใช่ถ่านของ iPhone นะครับ นี่คือถ่านข้างในของเครื่อง Refurbish นะครับ แล้วก็ตัว น็อตต่างๆที่เวลาช่างเขาแกะนะครับ ช่างเขาบอกว่าตัวน็อตปรากฏว่าหลายตัวเลยนะครับ ทางผู้ประกอบเนี่ยเขาไม่ได้ใส่มา นี่ก็เป็นข้อพึงระวัง แต่ผมว่าเราก็ตรวจสอบยากนะครับ ในในส่วนของเครื่อง Refurbish ว่าเวลาเราซื้อเครื่องที่มีราคาถูก ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้เลยว่า iPhone เจ็ด เนี่ยยังตกอยู่ที่ราคาประมาณ หมื่นหกพัน ได้ หมื่น หมื่นห้าพัน ปลายๆนะครับ หรือ หมื่นหกพัน ได้นะครับ แต่ผมมาซื้อมาในราคา เก้าพัน บาทตอนนั้นนะครับ เพราะว่าเขาบอกเป็นเครื่อง Refurbish แต่ผมก็ใช้มา สอง ปีนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เห็นอาการแรกก็คือแบตเริ่มเสื่อมนะครับแบตเสื่อมเนี่ยก็ประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนก็เสื่อมแล้วนะครับก็เสื่อมไวพอสมควรแล้วก็เพิ่งมาสองปีเนี้ย จอเริ่มแตกนะครับพอจอแตกเราก็เลยให้ร้านเนี่ยเปลี่ยนทั้งจอแล้วเปลี่ยนทั้งถ่านปรากฏว่า ตอนช่างแกะเนี่ยช่างถึงขนาดเดินเอาเครื่องมาให้ผมดูว่า เครื่องที่พี่ให้มานั้นเนี่ยน็อตมันไม่ครบนะครับนี่มันเครื่องจีนหรือเครื่องก๊อปหรือเปล่าผมบอกว่าไม่ใช่เครื่องก๊อปครับผมซื้อเครื่อง refurbish มาซึ่งช่างเขาก็บอกอ๋อแสดงว่าเครื่องนี้มันผ่านการซ่อมมาแล้วแล้วก็ เวลาเราซื้อเราก็ไม่สามารถดูข้างในได้เพราะเราก็แกะไม่เป็นใช่ไหมครับแต่นี่ก็คือเป็นข้อ ข้อมูลที่เอามาแชร์กันนะครับว่าว่าเครื่อง refurbish เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดีนะครับไม่ได้ดีแบบว่าสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ไม่ได้แย่ผมใช้มาสองปีก็ยังใช้ได้นะครับส่วนถ่านนะครับก็ไม่ได้เป็นถ่านแท้ แต่ผมก็ชาร์จโหดเหมือนกันนะครับพอมันเริ่มเสื่อมเหลือประมาณสักเก้าสิบกว่าแปดสิบกว่าเนี่ยผมก็ชาร์จบ่อยมากทั้งชาร์จในรถยนต์ทั้งชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ทั้งอะแดปเตอร์ที่เป็นของ iPhone เองหรืออะแดปเตอร์ที่เป็นของเทียบนะครับผมก็ชาร์จอยู่ตลอดเลยก็คือใช้มาเรื่อยๆพอใช้มาปุ๊บเนี่ยก็ ตอนแรกก็นึกว่าข้างในเนี่ยใช้ของแท้นะครับตอนแรกก็นึกว่าข้างในเนี่ยใช้ของแท้นะครับจนมาถึงบางอ้อว่าเครื่อง refurbish นะครับอะไหล่ข้างในไม่ใช่ของแท้นะครับเขาก็เป็นการซ่อมมาเพราะว่าไม่งั้นเขาก็คงทำราคาถูกไม่ได้ตอนแรกผมนึกว่าเป็นการซ่อมมาด้วยการใช้อะไหล่แท้นะครับเนื่องจาก ราคาก็ไม่ได้ถูกจนถูกเวอร์ทีนี้ผมก็ ลองมองภาพว่าถ้าเราเปลี่ยนจอถ้าเราเปลี่ยนจอแล้วเราก็เปลี่ยนถ่านผมถามมาหลายร้านมากนะครับบางทีจอก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ่านก็ หนึ่งพัน บางทีจอก็ หนึ่งพันแปดร้อย ถ่านก็เก้าร้อยอะไรแบบนี้เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ สองพัน ปลายๆทีนี้ไปเจอร้านร้านหนึ่งนะครับเขาก็ เรียกว่าเหมือนกับเขาก็ไม่ได้ชาร์จมากนะครับเขาอยู่ในในพื้นที่ที่แบบว่าไม่ได้เสียค่าเช่าสูงมากผมก็เปลี่ยนทั้งจอจอเนี่ยเขาคิด หนึ่งพัน ถ่านเขาคิดห้าร้อยนะครับเขาก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับโดยที่การใช้งานของเรานั้นเนี่ยก็เหมือนกับเหมือนเหมือนกับเครื่องที่ที่ผมซื้อมาตอนนั้นเลยก็คือเครื่อง refurbish ที่มีคุณภาพแบบว่าพร้อมการใช้งานมากๆนะครับก็ถือว่า เราเปลี่ยนมา หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ก็โอเคแต่ทีนี้ ตอนแรกอะครับผมอะพอรู้ราคา สองพัน ปลายๆเกือบ สามพัน ก็เลยไปดู iPhone แปด นี่คือ iPhone แปด Red นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่อง refurbish เหมือนกันก็ก็ใช้ได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับอันนี้เมมเมมก็คืออ่าสองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหกนะครับตัวเมม ก็ใช้งานได้ค่อนข้างค่อนข้างเสถียรแต่ว่า ถึงบางอ้อว่า เครื่อง refurbish จริงๆแล้วข้างในก็อาจจะลืมขันน็อตแล้วก็พึงระวังไว้ว่าถ่านเนี่ยก็คงไม่ใช่ของแท้การชาร์จการอะไรก็ควรระวังนะครับก็เป็นหนึ่งข้อมูลที่เอามาแชร์กันนะครับเพราะว่าต่อให้เราซ่อมต่อให้เราซ่อมแบบว่าเปลี่ยนจอเปลี่ยนถ่านราคาก็ค่อนข้างจะสูงถ้าเราซื้อใหม่เครื่องนี้ผมซื้อมาประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆได้ เจ็ดพัน ปลายๆได้ก็คือได้มาทั้งเครื่องเลยแต่เนื่องจากว่าผมมีข้อมูลมีแอปมี ธุรกรรมต่างๆที่จะต้องใช้เครื่องนี้ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นเครื่องใหม่สักทีนะครับแต่ก็ใช้ใช้คู่ขนานกันไปเพราะว่าเราก็ต้องอ่าประหยัดนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลนะครับที่เอามาแชร์กันว่าเครื่อง Refurbish ก็พึงระวังในเรื่องของตัวถ่านนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ถ่านแท้นะครับแล้วการประกอบการที่เราจะเอาลงน้ำหรืออะไรเนี่ยผมเชื่อว่าก็ต้องพึงระวังเช่นกันนะครับก็เป็นหนึ่งข้อมูลที่เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับสวัสดีครับ